เดี๋ยวนะอ่ะ บันทึกไฮไลท์ปิดไมค์โฟน เอาอ่ะทำไมมีคนกดไลค์มีคนเข้ามาหนึ่งคน
มีหันมาทางอาเป็นยังขาด
<laughs> เอาอ่ะอ่ะลองเข้าดู มันขึ้นไหม
เดี๋ยวเดี๋ยว เอาไปทำอะไรวะเดี๋ยวไปคนมา
ดีครับพี่อ้อย
ผู้ใด
กาฝากเดียวดายสวัสดีค่ะ
อ๋อกาฝาก ทักทายอ้ายไหม
สวัสดีค่ะ หลานอาอ้อยนะคะ <laughs> ไม่ใช่อาอ้อย
ลองลอง ลองดู
ทดสอบทดสอบการไลฟ์สด
สอบกาฝาก ไปแต่น้องไปทิ้ง
แสดงว่าขึ้นอยู่แล้วอาไลฟ์สดได้แล้ว
มันได้แต่อยู่แต่ว่าอ่านนี่บ่ขึ้นบ่เป็นเอ้า
อ่ะ
ไปป้องไหนล่ะช่องอา หาช่องเจ้าของมาพ้อกันที่ไหน ผู้ใดให้ขึ้นมาหลายแท้
ดีวิตา
อย่าหันมาทางอาเด้ออย่าหันไปเห็นหกไปนั่นค่ะ
เอาอาแล้วอาจจะถือเราจะเอาไว้อย่างนี้บ่
บอกทดลองสิบอกคนทดลอง
ทดลองสวัสดีคือหน่อยสวัสดีคะ
สวัสดีคนทุกค่นที่เข้ามาแต่
อะไร ดอนดอนหมวย
ทดสอบไลฟ์
ทดสอบอะไร
เติมดอนมวยดิ
ดอนหมวยดอนหมวยดอนหมวย
เติมดอนมวย
ทดสอบไลฟ์
อ๋อ
ไลฟ์ครั้งแรก
อ๋อคุณต้า กาฝาก กาฝากเดียวได้ขอบคุณนะคะ อันพี่ขุนพี่ขุนพ้นเติมดอนมวย ฝนตกมื้อนี้ฝนตก
ลองกล้องโทรศัพท์
นอนกล่องโทรศัพท์ดี เนี่ย <laughs> คิดถึงค่ะคุณต้าคิดถึงทุกคนค่ะพี่กันนิกา
ลงไหม
เงาะป่าเดี๋ยวเห็นว่าจะหันไปทุ่งนะ
ลงไหม
เอา เอาเอาด้วยไปทั้งอื่น ดูน้องดูน้องแพลวไปก่อนนะคะ แรงบาวขอบคุณค่ะ
คนกันเอง
เอ
คนกันเองเขาบอกว่าเพิ่งเคยเห็นหน้าคุณอ้อย
อันนั้นหลานค่ะไม่ใช่อ้อยค่ะ
หลานค่ะ หลานอาอ้อยค่ะ
อย่า อย่าหันกล้องมาหาอานะเดี๋ยวสยอง
ว่ามันต้องทำยังไงต่อ
อัน จากอีเขิมถือไว้ก่อน สวัสดีค่ะพยัคฆ์สนั่นทุ่ง ทด ว่าสิมีพี่น้องบ่ซั่นเด้พี่น้องก็ฮักอยู่ต้น
ยิ้มก็มีคนดูแล้ว
เพิ่นสิบ่แล่นหนีหมดบ่อ้ายขุนคันข้อยยิ้ม ขอบคุณมากๆนะคะ เพื่อนๆทุกท่านที่เข้ามาชมไลฟ์สดครั้งแรกค่ะ
อ่า
ข้อยแฮ่งเว้าบ่เป็น ขอบคุณค่ะคุณต้า ขอบคุณค่ะเบาแรง ขอบคุณค่ะค่ะคุณสายไทย อันขอบคุณค่ะคุณตั๊กมีอ่านความได้เดินอันคุณตักว่าให้เว้าไปตามสำบายเนาะข้อยก็เว้าไปตามสำบายนั่นล่ะค่ะข้อยข้อยข้อยเรียบเรียงบ่ค่อยเป็นดอกข้อยคิดคำใดได้ข้อยก็เว้าไปจั่งซั้นล่ะค่ะ ลองเทสดูค่ะข้อยสิเว้าไทยรึสิเว้าลาวบุคันข้อยเว้าไทยข้อยก็ย้านข้อยตกไทยโอ้ยย้านคันข้อยเว้าลาวข้อยก็ย้านข้อยตกลาวแหมจักข้อยสิเว้าจั่งใดพี่น้องคุณคุณตาอั่นข้อยเว้าลาวเจ้าสิฟังออกบ่คุณตาข้อยย้านข้อยตกไทยแหมเจ๊หมวยสวัสดีค่ะเจ๊หมวยจากแมวสี่แสบ
แล้วนะ
สวัสดีค่ะน้องไทเกอร์ปิดเสียงโทรศัพท์อีกเครื่องนะคะสะท้อนขอโทษค่ะ ขอบคุณค่ะคุณสายไทย
ลงได้เลยใช่ไหม
ลงลงหมด เฮ้ยมาพา
แน่ใจไหมว่าต้องการหยุดสตรีม
ใจ